สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงเนาะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ การดูดวงนี้จะเป็นการดูดวงโดยรวมเนาะหมอนิ่มไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ขอให้ท่านรับเอาแต่พลังงานที่ดีสิ่งที่ใช่ อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณที่นี้นะคะ จะเป็นการดูดวงโดยรวมคือเรื่องการงานนะคะ ความรักปัญหาอุปสรรคด้านสุขภาพนะคะ เรื่องของการเงินเนาะเรื่องของภาระหนี้สิน แล้วก็เรื่องของคนที่มีคู่ มีครอบครัวอยู่แล้วคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หรือคนที่โสดสนิท หรือคนที่โสดไม่สนิทนะคะ เราจะมาดูกันเลยนะคะ ทำสมาธิตั้งจิตอธิษฐานให้นิ่งเนาะหมอขออธิษฐานจิตพลังงานด้านบวก ขอให้คุณรับแต่สิ่งที่ดีและสิ่งที่ใช่ไปนะคะ ก่อนจะรับชมในคลิปวิดีโอนี้หมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกคลิปการแจ้งเตือนใหม่ๆของหมอนะคะ ขอหมอเปิดไพ่สักครู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ขอหมอจับไพ่สักครู่ค่ะ ค่ะ อันดับแรกเรามาดูกันเลยเนาะเรื่องการงานที่หมอบอกค่ะ เดือนนี้นะมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือประสบความสำเร็จสิ่งที่เรารอคอยหรือร้องขอไว้ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มเงินเดือนฐานเงินเดือนปรับเงินเดือนขึ้นหรือว่าปรับฐานข้าราชการนะคะ คนที่ทำงานข้าราชการจะเด่นเนาะในไพ่ขึ้นมาจะประสบความสำเร็จ หรือสิ่งที่คุณร้องขอไว้ไม่ไม่เป็นผลในเดือนที่แล้วนะคะ เดือนนี้จะประสบความสำเร็จมากขึ้นสิ่งที่คุณมุ่งหวังนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็สมความมุ่งมั่นปรารถนาในไพ่ขึ้นมา แต่ให้ไปบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าทวยเทพเทวดาที่เรา ครูบาอาจารย์ที่เราเคารพนับถือนะคะ บอกในเรื่องการงานการเงินหรือขอความสำเร็จในหน้าที่การงานสิ่งที่คุณไม่คาดหวังนะคะ หรือว่าเราหมดหวังไปแล้วเนี่ยในเดือนนี้จะมีโอกาส return หรือกลับมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ของการเงินหน้าที่ตำแหน่งต่างๆ ที่หมอบอกนะคะ หรือบางครั้งคนเราบางคนจบกับงานสิ่งเก่าไปแล้วมาเริ่มต้นใหม่ หรือมีงาน plan อันเก่าที่เรายังคลาคาซังยังค้างคาไม่เสร็จในเดือนนี้จะแก้ไขหรือปรับ ปรับเขาเรียกอะไรอะ ปรับมุมมองในการทำงานได้ดีมากขึ้นนะคะ สิ่งที่หมอบอกเนาะแล้วมาดูในด้านของคนที่มีคู่มีครอบครัวในเดือนนี้นะคะ อาจจะมีเรื่องขัดใจกันหรือว่าคนรักเอาแต่ใจได้นะคะ อาจจะเป็นทั้งเราและเขาก็ได้เนาะการดูดวงเป็นการดูดวงโดยรวมที่หมอบอกนะคะ รับแต่สิ่งที่ดีไปเนาะ อาจจะบางคนยุติจบความสัมพันธ์นะคะ หรือรักๆเลิกๆมีโอกาสวนกลับมาใหม่คนที่มีคู่ชีวิตนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ในบางกรณีที่หมอบอกเนี่ยคนที่มี มีคู่มีครอบครัวแล้วเนี่ยอาจจะมีภาระมีปากมีเสียงนะคะ หรือว่ามีมีเหตุการณ์ต้องใช้เงินใช้จ่ายเงินนิดนึงในไพ่ขึ้นมาอาจจะมีปากมีเสียงหรือทะเลาะเรื่องของภาระหนี้สินกันนิดนึงนะคะ คือเหมือนเถียงกันว่า ให้ช่วยแบกรับภาระมั่งไม่ใช่คนใดคนหนึ่ง อีกคนหนึ่งจะรู้สึกเหนื่อยหรือเบื่อได้ในไพ่ขึ้นมาเนาะเนื่องในบางเกณฑ์บางกรณีเนี่ย หมอต้องบอกเลยว่ามันมีโอกาสสูงที่จะมีมือที่สามเข้ามาในความสัมพันธ์ในชีวิตคู่ของคุณเนาะในไพ่ขึ้นมาว่า มันดูแลกันให้ดีนะคะ ให้ความรักกันสม่ำเสมอ บางครั้งการเบื่อหน่ายกันมันเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตคู่ที่มันหมด passion ในบางกรณีที่หมอบอกก็คือ ขอให้ยึดถือหรือยึดมั่นในสิ่งที่เราเคยบอกหรือให้คำมั่นสัญญากับคนรักคู่ครองไว้อะไรที่มันไม่ดีไม่ใช่ก็ ให้มันจบหรือยุติไปพูดคุยกันในทิศทางที่ดีที่ประนีประนอมกันนะคะ อย่าให้มีความสัมพันธ์ของรักร้าวเนาะหมอก็ขอให้มีแต่สิ่งดีเข้ามานะคะ มาดูสำหรับคนที่ โสดไม่สนิทความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ยจะมีคือเรามีคู่หรือมีคนคุยอยู่แล้วในบางกรณีเนี่ยที่หมอบอกอาจจะมีบุคคลที่สาม สี่ ห้าตามเข้ามาได้ อาจจะเป็นความสวยความงาม การดูดีการแต่งเนื้อแต่งตัวมากขึ้น หรือบางคนอยากทำศัลยกรรมตกแต่งเนี่ยความสวยความงาม หูตาจมูกปากเนี่ยนมอะไรอย่างเงี้ยที่หมอบอกเกี่ยวกับทรวงอกหน้าอกเนี่ยได้หมดเลยเนี่ยไพ่ขึ้นมาก็คือ จะดึงดูดคนรักคนใหม่ๆ สิ่งใหม่ ๆ เข้ามานะคะ สิ่งที่หมอบอกคือคุณอาจจะรู้สึกแบบกังวลหรือเครียด เรื่องของหน้าตามากขึ้นอยากห่วงสวยห่วงหล่อมีความอยากเสริมเติมแต่งหรือให้หมอแต่งแต้มสีสันหน้าตาเราให้ดูดีขึ้นก็ได้ ในกรณีที่คนเก่าเนี่ย มีโอกาสที่จะ return กลับมาถ้าในบางคู่เกิดรักรักเลิกเลิกกัน หรือว่ามีเหตุผลไม่เข้าใจกันขัดความรู้สึกกัน หรือว่า เอาแต่ใจในบางกรณีเนี่ยที่เลิกลากันไปสักระยะหนึ่งสามเดือนไปแล้วมีโอกาสวนกลับมาเนาะในไพ่ขึ้นมานะคะสำหรับคนที่โสดไม่สนิทอ่าขอโทษค่ะคนที่โสดสนิทในเดือนนี้ มีความรู้สึกว่ามุ่งมั่นตั้งเป้าอยาก เก็บหอมรอมริบค่ะอยากมีเงินก้อนหรือบางกรณีก็อยากทำศัลยกรรมเหมือนกันในบางคนนะคะที่หมอบอกเนาะ คือบางคนยุติกับสิ่งเก่าจบกับความสัมพันธ์ไปแล้วหรือรักไม่ค่อยโอเคคุณจะรู้สึกเหนื่อยๆ เบื่อในช่วงนี้คือความหมด passion ในตัวเองนะคะเติมกำลังใจให้ตัวเองไปออกกำลังกายนะคะทำกิจกรรมเวลาว่างงานอดิเรกอะไรที่เราชอบไปหาสั่งสร้างสรรค์ในสิ่งนี้แล้วเราจะมีความสุขกับชีวิตเรามากขึ้นเนาะสิ่งที่หมอบอกค่ะ มีโอกาสได้สังหาริมทรัพย์เงินก้อนเนาะในไพ่ขึ้นมามีดวงที่จะได้รับทรัพย์นะคะสิ่งที่ดีๆกำลังจะเกิดขึ้นเกิดขึ้นกับคุณเนาะในไพ่ขึ้นมา อะไรที่มันไม่ดีตัดผ่านไปหมั่นทำบุญสวดมนต์ไหว้พระนะคะขอให้เติมแสงสว่างให้กับชีวิตไม่ว่าจะเป็นหลอดไฟเติมน้ำมันตะเกียงก็ได้นะคะเลือกบริจาคข้าวของเครื่องใช้ที่เราไม่ใช้ให้กับผู้ยากไร้ก็ได้จะเป็นการดีเนาะจะเป็นการที่ดึงดูดทรัพย์สิ่งดีๆเข้ามาแล้วก็บางกรณีก็คือ ทำบุญกับโรงพยาบาลนะคะได้เลยน้องหมาน้องแมวก็ได้ที่หมอบอกจะได้มีคนรักคนเมตตาอุปถัมภ์มากขึ้นนะคะสิ่งที่หมอบอกเนาะ ในด้านสุขภาพระวังระบบลำไส้นะคะการวิงเวียนศีรษะการปวดไมเกรนนะคะหรือบางคนตาอักเสบมีมีโอกาสได้ผ่าตัด สายตานะ บางกรณีที่หมอเตือนนะคะ ปัญหาด้านสุขภาพก็มีอีกอย่างหนึ่งบางทีอาจจะเสียข้าวของของมีค่า หรือคนในครอบครัวที่อันเป็นที่รักไปได้หมอก็ขอแสดงความเสียใจไว้ณที่นี้ด้วยเนาะ แล้วก็ ในด้านของสุขภาพที่หมอเตือนก็ ให้มันทำบุญปฏิบัตินะคะ แล้วสุขภาพอะไรที่มันไม่ดีเรากายภาพบำบัดตัวเราเองหน่อยทางด้านจิตใจ เราก็จะหายความเครียดความทุกข์ร้อน ในเดือนนี้อาจจะมีความเครียดภาระเกี่ยวกับเรื่องหนี้สินหรือว่าการอยากเก็บหอมรอมริบหรือนำเงินไปทำใช้จ่ายอะไรที่มันเป็นก้อนนะคะ ในไพ่อาจจะมาอาจจะมีเกณฑ์เสียเงินก้อนหรือได้รับเงินก้อนนะในบางกรณีนะคะสำหรับคนที่มีคู่รักอยู่ไกลอยู่ต่างแดนต่างชาติต่างภาษาเนี่ยมีโอกาสที่จะ return หรือวนกลับมา ถ้าเกิดเลิกลากันไปหรือพูดไม่เข้าใจหรือคบกันประเดี๋ยวประดาวแล้วก็เลิกกันไป มีโอกาสมีเกณฑ์กลับมาเพราะเขาเห็น คุณเป็นคนสวยคนหล่อเนาะเป็นคนดีคนหนึ่งในมุมมองของเขาเขาอาจจะเสียดายและอยากกลับมาก็คือลองพิจารณาควรให้โอกาสเขาหรือไม่เนาะสิ่งที่หมอบอกค่ะ มัน สวดมนต์ไหว้พระนะคะ อาจจะได้ โชคลาภมาเนาะหมอเน้นนิดนึงโชคลาภอาจจะได้มาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ สถานที่ที่เราไปทำบุญนะ อาจจะซื้อติดไว้นะคะลอตเตอรี่ก็ได้สิ่งที่หมอบอกเนาะ การดูดวงนี่เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ หมอนิ่มไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ขอให้ท่านรับแต่พลังงานที่ดีสิ่งที่ใช่ อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณที่นี้นะคะ หมอนิ่มขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาธุรกิจการงานเจริญเติบโตก้าวหน้า เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งประสบความสำเร็จในสิ่งที่มุ่งหวังทุกประการหยิบจับอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทอง ขอให้พบเจอคู่ที่ใช่ศีลเสมอกันเข้ามา ได้รักได้จดทะเบียนสมรสแต่งงานถูกต้องตามกฎหมายได้สวมแหวนนะคะ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา ร่ำรวยทุกคนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ